สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการน้ำดำรงชีวิต พระวจนะคำในวันนี้ขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าคือ ยอห์นสิบหกข้อที่สามสิบสาม เราบอกเรื่องนี้กับพวกท่านเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงมีใจกล้าเถิด เพราะว่าเราชนะโลกแล้ว สดุดีหนึ่งร้อยสิบสองข้อที่สี่ถึงเจ็ดความสว่างผุดขึ้นมาในความมืดให้คนเที่ยงธรรม เขาเป็นผู้มีพระคุณ มีความกรุณา และความชอบธรรม เขาไม่กลัวข่าวร้าย ใจของเขามั่นคงวางใจในพระยาเวห์ คุณผู้ฟังคะ พระเจ้าได้กล่าวในพระคัมภีร์ไว้ว่า ในโลกนี้เจ้าจะประสบความทุกข์ยาก ใช่แล้วค่ะ เพราะเมื่อพระเยซูมาเกิดเป็นมนุษย์ พระองค์ทราบว่ามนุษย์จะต้องเจอปัญหาเรื่องใดบ้างในชีวิตของเขา ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือจนก็มีปัญหาไปจนกว่าเขาจะหมดอายุขัยของพวกเขาในโลกนี้ ทรัพย์สินทุกอย่างที่เราหามาได้ในโลกนี้ วันหนึ่งเมื่อเราหมดอายุขัยจากไปเราก็จะไม่สามารถเอาไปด้วยได้ ดังนั้นพระเยซูจึงให้เราทำตามบัญญัติข้อใหญ่ คือจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้า และด้วยสุดสิ้นความคิดของเจ้า และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เพื่อให้เราได้เติบโตทางใจเป็นแสงสว่างทำสิ่งดีๆให้ผู้คนรอบข้าง แม้มีความทุกข์ยากเกิดขึ้นจิตใจของเราจะไม่กระวนกระวายไปไกล เพราะใจของเราอยู่กับพระเจ้าพึ่งพาพระองค์และวางใจในพระองค์สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง หวังว่าทุกท่านจะได้รับข้อคิดและแรงบันดาลใจในการเดินไปกับพระเจ้าในวันนี้ กลุ่มสามัคคีธรรมไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ The Public of Love by มามี๊ Pow Creighton ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ